เฮดเจอร์เฮดเจอร์ วันนี้นะคะ อะไรวะเดี๋ยว วันนี้จะมากินขนม ลืมวันนี้เลย เรามากินขนมกันนะคะ จริงๆอะขนมวันนี้จะเอาไปขาย จะไปขายที่โรงเรียน แต่ ฉันทนไม่ไหว ฉันเลยกินเลยค่ะไม่สนใจแล้ว หุย โอ้ my god มัน โอ้ my god อะไรวะ คือมันมีขนมหลายอย่างมากท่านผู้ชม ท่านผู้ไม่ผู้ชม นี่แอบกินไปแล้วอะ กลิ่นหอม มันคือช็อกโกแลต ที่ไส้มันจะเป็นช็อกโกแลตอะ เคยเห็นปะ เนี่ย มันเป็นประมาณเนี้ย อร่อย หมด แต่เนี้ยน่ากินที่สุด อุ๊ย มันคือลูกอม ลูกอมที่เป็นรูปหัวกะโหลก แล้วก็จะมี ไฟเรืองแสง แถมให้ด้วย แกะกันก่อน ได้แล้ว มันเป็นลูกอมแบบหวานๆเอาออกยากจังวะ จะได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ย2 นาทีแล้ว แป๊บแป๊บ จะหลุดได้ค่ะ อร่อย ติดที่อะไรวะ นี่ไงเร็ว เป็นรูปหัวกะโหลกแบบเนี้ย เนี่ยเออ มันมีไฟเรืองแสงมาให้ด้วยเนี่ย จบจบ นี่ มันเป็นอย่างนี้ ไฟเรืองแสงนี่ นี่ ไง ว้าว อ๋อคือดึงออก ถ้าดึงเข้าคืออะไรวะอุ้ยเหี้ยมด อ๋อมันสามารถปิดเปิดได้เนี่ย ดูดิ มันจะมีตรงนี้เนี่ยเห็นไหมแล้วเราก็ดึง เอ้าอีดอก ว้า นี่ไงติดแล้ว เรื่องแสงมากเลยนะเนี่ย เห็นไหม มาเนี่ย น่ารักมากเลย เราก็ใส่เข้าไป แป๊บแป๊บหลุด มันไม่แน่นอ่ะ รสส้ม อร่อย แต่กินหมดเนี่ยก็เป็นเบาหวานตายว้ายเหี้ยพอ ที่จะไป โอ้4 นาทีแล้ว เยลลี่ว่ะ เยลลี่ ดาดา ดาดานะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะมีที่แกะมาให้ โอ้ยกลิ่นหอมมาก มันจะเป็นแบบนี้ เอามาให้ดูนี่ มันจะเป็นเดิมจะเป็นแมงแมงอะไร อะไรอะไรก็จง เป็นรูปหัวกะโหลกอะเห็นไหม นี่นี่นี่ เป็นรูป โอ้ยหนึบ โค้กมีอันเดียว ที่เหลือแอปเปิลเขียวกับสตรอเบอรี่ กินไปแล้วอร่อยมากอันเนี้ย บุ๊กป๊อป บลุกเอ้ย บุ๊กป๊อป มันจะมี ข้างหลังก็มีชื่อรสอยู่ สตรอเบอรี่แอปเปิลเขียว ส้ม แล้วก็ อะไรวะ ชื่ออะไรวะ เราจะลองส้มก่อน ส้มสีสดใสมาก อ้าวนี่ส้ม อันเมื่อกี้น่าจะเป็นเลมอน เลมอนมาก อันนี้ส้ม อันนี้สตรอเบอรี่ อันนี้บลูเบอร์รี่ เบาหวานแดกไอ้เหี้ย ขนลุก ต่อไปจะเป็น มีรสองุ่น ลิ้นจี่ จริงๆมีสตรอเบอรี่ด้วยแต่กินไปแล้ว เป็นกระบี้ ขนมอะไรวะชื่อกระบี้ เนี่ย กอกาบบีไม่โทบี้ รสลิ้นจี่กันก่อน น่าจะอร่อยนะรสลิ้นจี่ดูทรงละ นี่ 8 นาทีแล้วค่ะพี่น้องคะ สีสวยอะ 9 นาทีแล้ว ผมใคร ว้าว อันนี้แกะสวย นี่อันนี้โอ้โห ข้างหลังสวย แต่ดูข้างหน้าค่ะ โอ้โหไม่อร่อยเลย องุ่นปลอม ไม่อร่อย นี่เป็นลูกอมสตรอเบอรี่นะคะ เฮ้ยลูกอมแอปเปิ้ลเขียว9 นาทีแล้วพี่น้อง นี่น่าจะอร่อย ขอไม่รีวิววันนั้น หมดเวลาค่ะ จบ อะไรกันที่เราจะผ่า <laughs> บายบาย บายบาย.